ค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวกับพี่ทิพย์นะ ด้วยความสะเพร่าของพี่ทิพย์ดูดิ ซื้ออันนี้ห่อหมกไอ้ หน่อไม้ว่าจะไม่แกะนะ จะกินอันนี้ หมูทอดนะคะเพื่อนๆ หมูทอดกับไอ้ ไข่เค็มกับข้าวต้ม ข้าวต้มมันข้นแล้วซื้อมานาน ข้าวต้มใส่ใบเตยนะ ไม่ได้ต้มเอง มันก็เลยเป็นอย่างนี้ รู้สึกข้าวมันจะสวย มันไม่ใช่ข้าวหอมมะลิต้มนะ เป็นข้าว ข้าวแข็งนะคะ ต้ม เราไม่ได้ต้มเองนะคะเพื่อนๆ ก็จะกินกับ พี่ทิพย์ว่าพี่ทิพย์ซื้อไอ้น้ำพริกมา ซื้อมะเขือมา ซื้อผักสดมาว่าจะกินกับ น้ำพริกนะคะ ดันลืม เอาน้ำพริกไปไว้ไหนไม่รู้ หาไม่เจอ หรือทำร่วงกันถนนหนทางก็ไม่รู้ เดินถือ มากินด้วยกันค่ะ กินหมดถ้วยไหมเนี่ย หมูทอดก็สามสิบห้าบาทเพื่อนๆ หมู สามชั้นนะคะ ก็ ว่าซื้อไอ้อะไรนะยำผักดองมา แสดงว่าคนหยิบวางวางไว้เขาไม่เอาใส่ให้ คนขายเขาไม่เอาใส่ให้ ก็เลยไม่ได้นะคะ ส่วนอันนี้ยังไม่กินนะ <laughs> ห่อหมกยังไม่กิน เอาไว้กินพรุ่งนี้เช้า เพราะพรุ่งนี้จะไม่ ไม่ออกไปซื้อตอนเช้า รอรถกับข้าวมาไม่รู้จะมีอะไร จะมีกับข้าว สุกมาไหมเงี้ย ขัดผักนะขัด จะไปซื้อผักดองกันกระป๋องก็ เขี่ยลงไปนะคะ ขึ้นมาไปเดินก็เหนื่อย มาค่ะเพื่อนๆ กินข้าวด้วยกัน ก็คลิปก็ไม่มีอะไรต้องมีอย่างนี้ไปก่อนนะคะเพื่อน ไม่รู้โควิดรอบสองจะเป็นยังไงเนาะ พี่ทิพย์เองก็ไม่รู้ ว่างาน ไปสมัครงานละ อ่าโทรไปสมัครงานหลายที่แล้วนะ ยังไม่ได้งาน ก็อันนี้นะคะซื้อข้าวมา ซื้อข้าวสวย สองถุง พรุ่งนี้นะ ไม่เป็นข้าวข้าวข้าวหุงหุงอย่างนี้ไม่เป็นไรนะ เขา เขาหุงแบบตุ๋นอะ แบบนึ่ง ก็เลย เก็บไปได้พรุ่งนี้เช้า ไม่มีที่อุ่นนะคะ กินข้าวไม่ได้อุ่น จะถ่ายให้เพื่อนดูแป๊บ แป๊บเดียวไม่เอาคลิปยาวเนาะวันวันก่อนลืมนะลืมกด แล้วเวลาไปลบมันลบไม่ได้ เพราะมันเป็นคุยต่อเนื่องคุยยาว การ ตัดต่ออะไรของพี่ทิพย์ก็ยังไม่ชำนาญ กินนะผักนะไม่ไม่ได้ไม่กิน แตงสดมากเลย มันมีตลาดอยู่ใกล้ใช่ไหม เราก็ไปซื้อได้ ถามว่าใกล้ไหมไม่ใกล้อ่ะ เดินออกไปไกลเหมือนกัน ประมาณหนึ่งกิโลอ่ะ ถ้ามันข้ามถนนได้ง่ายๆก็คือไม่ไกล มันต้องอ้อมอ้อมไปที่สะพานลอย เสร็จแล้วก็อ้อมลงมา อ้อมกลับลงมา นั่นแหละไปซื้อของ ถึงไม่ไปตลาดเช้าไงตลาดเช้าก็มีนะตอนเช้าเช้าผักจะเยอะ ของขายจะเยอะ พ่อค้าแม่ค้า เขาจะมากัน ชอบกินหมูสามชั้นทอดนะเจ้านี้เขาทอดอร่อย อดเลยไอ้น้ำไอ้ผักดอง อร่อยๆนะ ยำแล้วอะ เขายำใส่กุนเชียง ใส่หลายอย่าง ถุงก็ไม่แพงเพราะผักดองเนี่ยขายถุงละสิบห้าบาท ไม่เป็นไรเขาจะหมดแล้วนะเพื่อนๆ ที่พักกล้องไป หมูนี่อร่อยนะคะ อร่อยจริงๆ ถ้ากินกับข้าวเหนียวเนี่ยฟินเลย ตอนนี้ร้านขายหมูไม่มีข้าวเหนียว ที่นี่เขาจะไม่ค่อยเอาข้าวมาขายเท่าไหร่ เพราะว่า มันมีคนนึ่งขาย มีร้านนึ่งขายโดยเฉพาะนะ แต่ว่ามันหมด โอเคนะคะเพื่อนๆ ทุกที่ทิพย์ก็ขอจบคลิป อ่าไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ